ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยกับอาจารย์ อาจารย์เม่งนะครับเนาะเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็เอามาเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน นะครับ ก็ต้องขอโทษอาจารย์เด้อทีมงานมานำกันหลายช่องมื้อนี้
ครับ
เออเอาไว้เผยแพร่หลายๆช่วยกัน สิบหกเนาะ สิบหกตุลาคม สองห้า หกหกนะครับ โอ้ เติมสีมือเช้านี่
มันคือสี สีแดง เติมหลายๆมันก็ได้ จนว่าล้น
อาจารย์เหม่ง อาจารย์เหม่งเนาะ
อืม
ครับถ้าเหม่งต้องไม่โทร อาจารย์เหม่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ยังไม่นะครับ
บน
บน
เก้ากับศูนย์
วิ่งเก้ากับศูนย์
แต่ว่าสิมีเลขพ่วง นะครับ
เข้ามาพ่วงนี่คือมาหลายตัวบ่ข้างใน
เนี่ยเขาเรียกพ่วง
เราแต่ได้ยินนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เลข
พ่อแต้มเฮ็ดเลขบ่โดนพ่อแต้มรู้จักอยู่
เลขพ่วง เลขพ่วงติ
เลขพ่วง
เคยได้ยิน
นี่ล่ะเลขเขาเอิ้นเลขพ่วง นะครับ
มีสามเนาะมีห้ามีเก้ามีสี่
นี่อัน
เฮาบ่ได้เอิ้นเลขติดเลขวินบ่
บ่เขาเรียกพ่วง
อ๋อ
จับเอาในนี่ไหมวิ่นกันได้นี่
โอ้
เขาเอิ้นเลขพ่วง แต่ว่าอาจารย์มันก็จับคู่มาให้อยู่ ที่มี
แต่ละหมู่บ้านเอิ้นบ่คือกันเนาะ
อืมอืม
<laughs> เลขพ่วง
สามห้า
อิสราเอลเอิ้น
สามเก้า
คำพม่า
นะครับ
เอ้า <laughs> ก็ไม่เยอะ
สามสี่ ห้าเก้า ห้าสี่ เก้าสี่
เก้าสี่
ครับ แต่ว่าก็จะมีเลขสามตัวนำ
สถิติของเพิ่นมีบ่พ่อแต้ม
บ่บ่มีเพิ่งเป็นงวดแรก
โอ้งวดแรกเนาะครับ
ครับอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่
สามเก้า ห้าสี่ โอ้เลขห้าสี่บ่จักปีแล้ว
สามหางนี่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ห้าสี่เก้าสี่นะครับ
พ่อแต้มสิบ่เขียนเอานั่นรายละเอียดไหนเด้อเอาแต่ตัวที่อาจารย์เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ เลขสามตัวก็มีแปด เก้า สาม เจ็ด สาม เก้า โอ้ตัวนี้เขียนผิดแล้วเนี่ย แปด สามเก้า บนแปดเก้าสาม แปดห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ แปดเก้าสี่ ครับ มาเบิ่งตัวกันแล้วบัดนี้ตัวกัน กัน แปดสาม เจ็ดเก้า แปดเก้าแค่นี้นะครับ แต่ว่าก็เบิ่งก็ส่งหลายอยู่ดีเนาะ แต่ว่าก็มีตัวเน้นอยู่
บ่บ่หลายครับบ่หลายตัวครับ
ก็ลอง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปเบิ่งเลขสามตัวนำเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นเชิงโชคเชิงบุญวัจิต เตรียมกระเป๋าไว้เท่าเงิน
อันนี้เพิ่นให้แต่บนนั่นบ่นี่
บนบนอย่างเดียว
อ๋ออย่างเดียว
ครับ
อ๋อเน้นมาให้สามหาง
เนี่ย มีตัวเน้นอยู่
สามเก้าห้าสี่
อืม ก็คิดว่าอาจารย์เพิ่นเพิ่นก็สิซับกันมาแล้วล่ะเนาะเลข
สามเก้าห้าสี่
นี่ในนี่ ก็สิครบแล้วล่ะ
เออเลขวิ่งบ่ได้เด่นบ่ได้เน้นมาให้เนาะ
บ่ เพิ่นเน้นเก้าไหม
โอ้เน้นเก้า
เออเน้นเก้า เก้ามีสามเก้าสี่เก้า
วิ่งเก้าเนาะเด่นเก้าเนาะ
ครับ แม่น เบิ่งเลขสามตัว
ก็แต่ว่าศูนย์เพิ่นบ่จับแม่นบ่
บ่ศูนย์บ่มี
เพราะว่าเลขวิ่งมันมีเก้ากับศูนย์
อืม ก็นี่แหละครับพี่พี่น้อง
ศูนย์หนึ่ง
อาจารย์มันส่งใหม่เนาะครับนั้นรัฐบาลไทยเฮาวันที่สิบหก สามห้าสามเก้าสามสี่ห้าเก้าห้าสี่เก้าสี่ ครับตัวกันก็มีแปดสามเจ็ดเก้าแปดเก้า ครับเลขสามตัวกับแปดสามเก้าเจ็ดสามเก้า แปดห้าสี่เจ็ดห้าสี่ แปดเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่ นะครับ เอาคอยสุกๆมันๆมักสอบตัวเล็กก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์เม่งเนาะครับเนาะ
นี่
ครับอืมอาจารย์เม่ง นะครับ เอาวันที่สิบหกนี่ขอสุกๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม